สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนที่กำลังรอเล่นแมป MMA Legend นะครับ ซึ่งผมก็รออยู่เหมือนกันนะฮะยังไม่ได้เข้าไป test เลยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับก็ได้มี Sneak Peek หลุดมานะครับ เป็นมวยไทย M1 และ M2 ไว้ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่านะฮะ มา นี่เดี๋ยวจอใหญ่ไปเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดจอใหญ่เลยนะครับ นี่ตั้งการ์ด เย้ย ฟันศอกทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เป็นแบบเป็นการฟันศอกว่ะ ใช่เนี่ยตั้งการ์ดแบบมวยไทยแล้วก็ปรับเขาให้ฟันศอก โอ้โห อย่างตึง อ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นอะไร ชก ฟันศอกปึ๊บ แล้วก็มีตีเข่าด้วย เฮ้ย โคตรเจ๋ง รอเลยฮะ นี่คือ Sneak Peek ที่หลุดมาเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มี Sneak Peek เหมือนกันนะ ในส่วนของน่าจะเป็นท่าไม้ตายนะฮะ แต่เป็นท่าไม้ตายของสไตล์ไหน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะ <laughs> hardcore พอสมควรนะครับ แบบจับกระแทก ดูนะฮะ ดูเอาใหม่ ต่อยเข้าไปแล้วก็จับฟาดแล้วก็ <laughs> จับโขกก็อีก โคตรโคตรโหดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Sneak Peek สไตล์ของล็อกลีนะครับ อันนี้ ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ ต้องรอที่จะเข้าไป test นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะนี้ผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากเลยครับ ถึงแม้ว่าจะได้ role Content Creator ก็ตามนะฮะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีdetail หรือรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Sneak Peek เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเผื่อใครที่ไม่ได้อยู่ใน Discord ของ MMA Legend นะครับ ก็ให้ดูความเคลื่อนไหวของตัว map นะครับ ถ้าเกิดตัว map เปิดแล้วเนี่ย แล้วเขาอนุมัติให้ทำการอัดคลิปได้หรือว่าไลฟ์ได้เนี่ย เจอกันนะครับผมระหว่างนี้ก็รอกันไปก่อนละกันนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันไว้ด้วยละกันนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ไพ่ป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ เจอกัน